สิออกบางแน่มันออกเลยได้เหล็กหมูน่ะ
มาเบิ่งดูเออ
มันออก4 โมง
จับเบิ่งดู แง้มมันแล่นี่ขาทางกลางก็มีหมูนี่
อืม
ยืดนี่ ถ่ายเขาใกล้ๆก่อน นี่
อืม
ผู้ใดต้องการสนใจก็ติดต่อมาโลด
<laughs> เขาไม่อยากโควิดติเขาไม่อยากโค
เออ นี่
แม่เอาเลขแม่มือ
วิด
ติดต่อมานี่เด้หมูนี่ขามันอันนี้นี่
นี้ยังออกเลขหมูติ
เออ
เบิ่งก้อย
ออกเลขหมู4 โมง
นี่ขาหลังนี่ดิ
มีผู้ถือชื่อ5 โมงก็6 โมง
มาเบิ่งนำกันเนาะผู้ใดเคยเห็นมีบ่นี่ ขาหน้านี่กันนี่
อืม
ใครสนใจนี่มาติดต่อมาโลดเด้อ ก็ตายใหม่ๆเนาะ
อืม
ตายบางคำนี่แหละ อ๋อ นี่เด้ผู้เจ้าเราก็ นี่เด้ เราเอามาให้ข่อยเนาะนี่เด้ ตัวข่อยสิ เอาลงเป็น Facebook ผู้ใดเห็นก็กดไลค์กดแชร์เด้อติดตามนำ นี่ ท้องมันนี่ปิ้นได้รู้ไหมปิ้นดูท้องมันนี่ ปิ้นกว่านี้ดิ ขาตัวนี้นี่ดิ เดี๋ยวนี่ขานี่ขาติดมาเชิงท้องเลยนี่
อาทิตย์ลุมคาละ
เห็นบ่หมูยังอันนี้
หางมันหีแบบได้อันนี้
หมูยังอันนี้ฮะหมูแม่
ตัวนี้นะแม่ตัวนี้นะเถอะ
เออ
อันนี้
ตัวเทิก
เออ
เป็นเน่าโค้ยอยู่นี่
กับแม่นี่ดิ นี่ดิ นี่ตัวนี้เทิกนี่ กินมาก่อนเบิ่ง
เป็นอันนี้เป็นแม่เนาะ
ตัวนี้เป็นแม่อันนี้นั่น
แม่ตัวนี้นี่ดิ
มันก็เป็นหีมันอยู่
อืม อืมเป็นเนาะ
อันนี้เป็นเน่าโค้ยอยู่
เออ ข้อยว่าสิไปเบิ่งฝนตกก่อนแล้วข้อย
นี่เป็นเน่าโค้ยนี่
บ่ได้ขึ้นไป
อืม
อันนี้
อันนี้เป็นตุ่มเป็นไหน
เอา ปูกับแม่เนาะติด
ผูกับแม่ติดกัน
ผูขาเฮ้ย เอา